ได้ขี่รถอีกแล้ว
ไปเท่านึงขี่รถมาจอดเทียบ
เออ
จอดเทียมรถไป
อืมอืม
ไปกันเอารถเล่ามานี่บัตร
หมาแห้งปวดนั่งที่พอดีเอา
เออ เออ เอามาตาม
ไปเอารถเล่ามา
เออ
ไปลักรถเขา
เฮ้
ไปล้างรถเขา
ว่ามันบ่แม่นรถกูตัวจะนำหารถเจ้าของนี่บัตรเนี่ยนำขั้น
เออ ว้าย
นำหาขั้น
ที่ว่าออกฮอดสามตัวผู้เดียวกันว่าขั้นนี่
เออ
ออกเลย
ขี่คันไหนออกคันนั้นขึ้นมาบ่พอ
เออ ที่ว่าออกมาตลอดสามตัว
มันถือกัน กันนั่นล่ะว่าเลขมัน
392 คนก็สามตัว
เออ
ฝันว่าจะได้ก็พอจะเรียกฝันมาได้ก็
มันว่าพยานเนี่ยไปเก็บเห็ดเนี่ยไปวัดเพิ่งงาม
อยู่ไกลบ่ล่ะ
โอ้
บ่ไกลบันเพิ่งงาม
ไปเก็บเห็ดได้บ่
บ่ได้เก็บเห็ด
หือ
ไปลงรถเอารถเท่านั้นมายังมาไป
โอ้ไปย่างน้ำรถซ้ำบานนี่สิไปเก็บเห็ดอ่ะ
เออ ไปฮอดโคกเห็นรถเท่าจอดอยู่
เออ
ข้อยก็ไปจอดเทียมเนี่ย
เออ
มาเดาว่ามันรถเจ้าของว่ะเอารถเท่ามายังมา
เออบัด
เอารถน้ำหาพยานเท่าน้ำหาเห็นพยานว่าลักรถ
เออ
น้ำไปน้ำมาเนเห็นรถเจ้าของ
โอ้เห็นดู เออ
ข้อยก็ไปซื้อรถข่อยนั่นล่ะ
แต่ว่าพ่อว่าพ่อจะเอาเลขรถนี่ละติ แต่ว่าเลขรถคันที่พ่อเอามานี่จำได้บ่
บ่มีเลขบ่เห็นเลขมัน
โอ้
บ่มีเลข
บ่เด่นแน่น
เออบ่เห็นเลขแน่เลยื
อ ม
ก็
ก็เลยคิดว่ามันต้องอยู่คันของเจ้าของ
เออ เอาขึ้นไปส่งเถ่า
อืม
น้ำส่งเถ่า
โอ้ในฝันเก่าขึ้นไปส่งเขาอยู่
อืม
เอ
โอ้ยพี่น้อง
อย่านว่าลัก มาเนี่ย
อืม
รถเจ้าของก็เห็นได้ขึ้นมา
อ่า
ฝันแต่ตัวหวดเลยติ
เออ นั่นล่ะ
หมายถึงว่าหลังอันเพิ่นออก45นี่บ่ขึ้นต่อมาบ่พ่อฝัน
ขึ้นที่สอง
คืนที่สอง
อ
17 18 โอ้
ื ม
ปาดโทษพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ เคยแตก
แล้วก็ ซื้อใบลอตเตอรี่สองใบนั่น
ซื้อไปแล้ว
อืมใช่
เออ
ตัวเลี้ยงเลยบ่
เออ
ตัวตรงเลย
ตัวตรงเลย
329เนาะพี่น้อง
329
อื
ที่โทเพิ่น
ม
มันออกคนนั้นมัน
ก็สิ
ก็ได้ซื้อเมื่อวานนี่นะเขามาขาย
392 392
ซื้อมื้อวานนี่พร้อมก่อนส่องสิมาอีก
เออ
แจกไปจักหน่อยก่อนนะเดี๋ยวส่องมาติมันสิดัง
เออ
ไปบ้านได้สิ
ว้ายลูก
ซื้อไว้ละสองใบละคอยซื้อ
อ่า รถคันนี้
เออ
คันฝันเกี่ยวหรือว่า ลุ่มอีหยังนี่แม่นแล้วดินี่
เออเคยออกเนาะ
เออ
ลงว่านั้นออกสามตัว
นั่น
โอ้ควรเลยติ
ฝัน
329เด้หุ่น
สามตัวเลยที่แม่
โอ้ 392บ่หุ่น 392
มันลมแก่วัดทั้งนั้น
เออ
พ่อเพชรจังได
ฮะ ด้านเสียมมันไปงัดดัน้
โอ
แม่นมันนั่น
ย
ก็คือเอาเสียมานำ
แม่นแล้วเนาะ
ว่ากันไปโกนขาเขาจะนั่งอยู่ท้าย
เออ ไปก้นคาครับย้ายนี่แล้วย้ายก็ตก
โลกน้ำกันทวนเลย
ได้ซื้อไว้บ่บาทนี่
ซื้ออยู่มันนั่น
โอ้
เออ
มันเป็นหยังก็คนน่ะ
โอ้มันออกสามตัวเลย
มันเป็นเออมันเป็น392เนาะอันนี้มัน
392
329
โอ้
เออ
ถือว่าถามอยู่หลักร้อยถืออยู่ตัวนี้
แต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวโดยตรงเลยบาดนี้
อ่า พันเกี่ยวกับตรงบัดที่แม่นบ่ทัน
มันสิขึ้นมาออกอีกบ่เตี้ย
<laughs> บ่แน่เด้คันเคยให้โชคเนาะ
น้อยให้โชคมาตลอด
หรือว่าอยู่ดีๆว่าฝันเกี่ยวนี่
เออ39 29เออ32ออกมาหมดเลยเด้ ออกหมดเลยเด้
คือสองเก่าคือมันนี่น่ะละนี่ละ
อยู่วนอยู่หั่น
แต่ว่าพ่อยัง
กลับบ่
มัก29หลายกว่าติ
เออ
เพิ่นมัก29
รถเสียได้ขึ้นพร้อมเตี้ย
ก็ซื้อตรงนั่นละ
ตรงๆเลยเลยเตี้ย
<laughs> อีสิอ้อมติ
ได้ ได้ทั้งสามตัว
โอ้
329ก็ซื้อไปลอตเตอรี่
เออ
เมียนไว้แล้วว่าซั่นเนาะ
ปาดโทษปาดโทษฝันเกี่ยวไปไม่สิค่าหยังเตี้ย
เออ
ปาด
แล้วก็มาฝันอีกเลยบ่
บ่
ฝันเท่านั้นแหละเขาก็ฝันเท่านั้นว่า
เท่านั้น
โอ้ได้ลอตเตอรี่มากำไว้แล้วว่าซั่นว่าเดี๋ยวมาหาเฮงมาเดี๋ยวก็ยุ่งอีกว่าซั่นเด้อ
อืม
เกลี้ยงหมดสิว่าอีก
อื ม
ทำไว้แล้วสองใบสามใบแล้ว
โอ้
อ่า
329พี่น้องมี2 2เที่ยพุ่นอยู่หั่นคือ2สิมาบ่นี่
เออ
ต้องงานนะ
ตัวเทิงๆก็มี2อีก
อืม
เคยออกมาแล้ว3ตัว
อ่า
เอาก้วนมันใส่ก้น ไป
329ทะเบียน
อืม
329
พ่อก็ซื้อตรงอย่างเดียว
ซื้อตรงอย่างเดียว
ตัดเอาเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
พ่อสุพรรณ
อืม
เอ้าก็มี คู่หนึงตัวนี้มันตรงใกล้เคียงเอ้าแม่ย่ำมันก็ใกล้เคียงกับแม่ย่ำตัวนี้
อ่า
เข้าตาม
ว่า
ปิ่นเลยของแม่
หัวปิ้นหน้าปิ้นหลังนี่
อ่า
329
อืม
ที่นี่แน่ตรงตัวตรงเพิ่น
อืม
เอาติเป็นจังซั่นบ่เออ
อืม
โอ้
นำหาว่าฉันไปนำไปนำมา
อ่า
ไปพ่อนะ
แต่ว่าก็หาเห็นอยู่
เออหาเห็นแล้ว
อื
ขี่
ม
329ไปแต่ว่าไปขี่คันที่บ่มีทะเบียนขึ้นมา
เออ
ย่านเขาว่าเฮาลัก
เออ
ฟ้าวขี่ไปขึ้นเขาอีก
เปล่าคือรถผู้เฒ่าว่าท่าน
อ่า
ขั้นนั่นก็ได้
มันผู้สาวติ
เออ โอ้ยอ่านเฒ่านำหานี่เนาะว่าท่านพี่ขึ้นไปหาให้เฒ่าว่า
มันบ่ฝันเชื่อ ป่านนี้คือมันซ้ำมั่งเนาะ
อ่า โอ้ก็เลยว่า
ซ้ำใส่หูเขาติ
นี่แค่นี้เลยติ
เออเท่านั้น
อืมสามตัวตรงนะพี่น้องเด้อสุเทียเคยออกเด้อห้าลมออกสามตัว อ่า ว่าถ้าฝันเกี่ยวคืออย่างหัวหยังเป็นหยังสักอย่างเฮียนหลังนี่เป็นรถเป็นเรื่องรถพี่น้อง รถคันไหนคันนั้นเด้เพิ่นว่าได้โชคนำรถตลอด อืม
อันรถไงเขาขั้นนั้นก็64แล้วก็61หั่น
เด้อ
นั่นเห็นบ่ซั่น
ขั้นรถลูกชายบักขั้นนั้น
เออ
ลูกชายก็ออกรถไถก็ออกรถ มีคันใดฝันเกี่ยวคันใดแม่นก็รถ
อืม
อืม
พ่อสุฟันฝันแม่น
อ่า
ฝันแล้วบางเที่ยบ่ฝันก็บ่นั่นเด้บ่มีบ่ได้ฝันเพิ่นว่า
เออ
อันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถสิบ่ให้โชคบ่ ฝันปีใหม่นี่
อืม
จังว่ากันเนาะ
อืม
อืมเอา
มันสิสามตัวแตก
บ่แน่ละอาจจะสามตัว ลืม กันไว้พร้อม26ด้วยพี่น้องเด้อ
เพราะว่าพ่อเพิ่นมักสองเก่าเด้
อืม
เลยกันสองของหกจักหน่อย
อืม กลับหัวจักหน่อย อ่า แคปหน้าจอเอาพี่น้องแนวทางพอสุพรรณเพิ่น ฝันแม่นสามตัวแตกมาหลายเด้อตะกี้
อืม
บ่ธรรมดาเด้ อ่า อันนี้ฝันเห็นเกี่ยวกับรถโดยตรงมันก็สิให้โชคนี่แต่มัน บ่อันนี้ก็ยังให้โชคอยู่
ว่า
อืม
64 แล้วมา61หั่นเลขกันเลข
กลับเอา ซื้อกลับเอาเนาะผู้มักกลับมา
รถขั้น
ผู้กลับก็กลับเอา
แปด มอเตอร์ไซค์ก็ 877
อืม
เออ
อ่า
ออกทั้งบนทั้งล่าง
มอไซค์ก็ได้ติ
เออมอเตอร์ไซค์ลูกชายบัก
เออ
มันขี่มาดู
อืม
งวดนึงมันมาออก8778เพิ่นบ่ไปตายทั้งไหนวะ
เออ เอาแคปหน้าจอเอาได้เพียงได้อสำหรับแนวทางพ่อสุพรรณครับผมเนาะ นี่แหละนี่แหละ เหมาไว้แล้วลอตเตอรี่ว่าสั่นพี่น้องเออตรงๆได้เลยตรงๆด้วยงวดนี่ เศรษฐีไม่สิเกิดกับบ่จักแล้ว
อืม
เออ
เราเบิ่ง
เศรษฐีไม่สิเกิดกับบ่จักแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ็ดที่ไม่บ่ได้
บอกว่ามันไม่ใช่เนาะ
เออ
ได้รางวัลที่หนึ่งจะไปแล้วเนาะ
เออ
โอ้
เอาตัดเอาพี่น้องเนาะ2
ตัดเอา
2 3 3 9 2 9อยู่ในหันละ ทะเบียนของพ่อก็สามตัวตรงๆเลยเด้นะ
อืม
ตัดออกแล้ว
ตัดเอาตัดเอาถ้าแอดมินกันนะก็คือ26จักหน่อย เนาะเอาแห้งๆปังๆทุกท่านครับผมขอบคุณนะห้างพ่อสุพรรณครับ